อุปกรณ์ IoT นะครับ ควบคุมเครื่องอบ image นะครับผม เอานะฮะตัวบอร์ดนะครับผม ก็ ชื่อ Toki นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับผมจะไม่มีตัวสีเหลืองๆนี้นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยสีเหลืองนี้จะสามารถกดรีเซ็ตได้นะครับผมคือตัวรีเซ็ตอุปกรณ์นะครับผม สังเกต สัญญาณกระพริบนะครับ ถ้าหน่วงหน่อยนะครับผมก็จะเป็นสัญญาณปกตินะครับ แต่ถ้าจะรีเซ็ตนะครับ ให้กดปุ่มนี้นะครับผม หนึ่งครั้งนะครับ ตัวเครื่องก็จะเริ่มรีเซ็ตนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ชื่อว่า ESP นะครับผม เป็นตัวรับส่งสัญญาณ Wi-Fi Data ของ ทาง Toki นะครับ สั่งให้เครื่องทำงานนะครับ กระพริบเนี่ยแสดงว่ามันเริ่มจับสัญญาณครับ ถ้ามันจับสัญญาณได้นะครับ สัญญาณก็ จะเป็นกระพริบช้าหน่อย จะเป็นหน่วงนะครับผม เห็นไหมฮะ อันนี้ถือว่าสถานะไฟปกตินะครับผม ลองดูนะฮะ ถ้าเครื่องไหนไม่มีสัญญาณกระพริบไฟปกติแสดงว่าไม่ปกตินะครับ ให้กดรีเซ็ตนะครับผม ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือ ถ้าเป็นชุดเวอร์ชั่นใหม่นะครับ ถ้าเป็นบอร์ดของ Toki นะครับ ควบคุมเครื่องเวอร์ชั่นเก่านะครับผม ก็สามารถกดปุ่ม ตรงนี้ฮะ จะมีภาษาอังกฤษนะครับ เขียนว่า EN นะฮะ เป็นการรีเซ็ตเหมือนกันกับการกดปุ่มนี้นะครับผม นะฮะ เวลาช่างแก้ไขนะครับ เปลี่ยนบอร์ดก็จะมี1ก็อาจสามารถเปลี่ยนตัวนี้นะ อุปกรณ์จับ Wi-Fi นะครับ 2 ก็คือบอร์ด controller นะครับ IoT ควบคุมนะครับ ตัวนี้นะฮะ